บรรยากาศแสงแดดที่ร้อนระอุท่านผู้ชมเอ้ยดูสิอีสานบ้านเรา ยามหน้าแล้งก็แล้งจริงๆ พื้นที่ตรงนี้เคยอาศัยอยู่ตั้งแต่สมัยเล็กๆเด็กๆน้อยๆ ทำมาหากิน นอนนานอนไร่ดำนาเกี่ยวข้าว นอนที่นี่กินที่นี่ เพราะความผูกพันก็ยังคงอยู่ท่านผู้ชมเอ้ยแปลงนา ที่เห็นอยู่ดำๆนั่นก็คือคนเข้าเผาตอซังข้าวหมดแล้ว เคยคนมาเลี้ยงวัวแถวๆนี้ไกลแสนไกลจากหมู่บ้านมา ร่วม 5-6 กิโลได้ท่านผู้ชม ทางเข้าบ้านทางนู้น ปกคลุม นี่คือบรรยากาศล่าสุดณขณะนี้เดือนมีนาคม นะครับ เงียบสงัดทีเดียว เวิงว้างมากนะครับแห้งแล้งทีเดียว เข้าไปทางนี้จะเป็นทาง สมัยแต่ก่อนเป็นทางเกวียนนะ แต่ปัจจุบันเขาปรับปรุง เป็นทางลัดเลาะไปนู่น ดูสิ ร้อนมากเลยท่านผู้ชมเอ้ย อ๋อดูสิอุ้ยนกเต็มหมดเลยนกอะไรเต็มหมดเลยน้ำ เป็นทำนบ ดูนกอยู่กลางน้ำนั่นน่ะ ดูสิ นกอะไรเป็นฝูงเลย นู่นน่ะเยอะมากท่านผู้ชมจานกเห็นไหมกลางน้ำน่ะ น้ำก็ เป็นของ ปกครองดูแลของ บ้านหนองคูนะครับ ออกน้ำสีเหลืองๆหน่อยเนาะ อยู่กลางป่ากลางดงท่านผู้ชม เนี่ย เงียบสงัดดูสินกนะมันว่ายแหวกว่ายอยู่ในน้ำนั่นน่ะ นู่นน่ะซูมมาก็ไม่เห็นมันไกลเกิน ไกลมากท่านผู้ชม แต่ก็เป็นจำนวนมากนะครับเยอะทีเดียว สวยทีเดียวมากอยากเห็นตอนมันบินเนาะแต่มันไม่ได้บินมามันอยู่กลางในน้ำน่ะ มันว่ายแหวกอยู่บนน้ำในน้ำท่านผู้ชม ไกลลิบๆนู่นมองไม่เห็นเลย อากาศร้อนมากนะครับ เมื่อวานนะ39 องศานะ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วตอนนี้ยิ่งอยู่ตากแดดด้วยยิ่งร้อนจัดนะครับ ดูต้นไม้นี่สิ ทนร้อนทนหนาวทนแดดมา ใบร่วงหมดแล้ว ดูสิรากของเขาลอยลงมาบนพื้นดิน แต่เขายังไม่ตายนะเขาทนมาก ทนต่อการ อ๋อตายแล้วเหรอ ดู ฮะ หักดูก่อน ยังไม่ตายท่านผู้ชม เขาทนทานมากดูสิ โหอยากเห็นตอนนั้นบินขึ้นมาเหนือน้ำเนาะ นู่นน่ะ เขาไม่บินหรอกท่านผู้ชม เขาไม่ตกใจอะเนาะ เยอะมากเลยนู่นน่ะ เนี่ยดูสิ ทางนี้ใกล้กว่าเขาไม่ตื่นตกใจนะ โอ้นกอะไรเนาะ เป็นฝูงเลยนะ อยู่กลางน้ำนั่นท่านผู้ชม ซูมมาก็ภาพแตกเนาะนู่นนะ นกอะไรเนาะ เป็นฝูงสวยงามเลยอยู่ในกลางน้ำน่ะเขาไม่บินเขาอยู่ ปกติ เป็นฝูงเลย เป็นร้อยตัวน่ะ โอ้ยอยากเห็นใกล้ๆจังเลยเนาะ ธรรมชาติ แต่มันอยู่ไกล กลางลำน้ำเลย มันร้องเหมือนกันนะ เงียบสงัดมาก เขาก็ร้องเหมือนกันนะท่านผู้ชม เห็นไหมนะ่ะ ภาพมันจะเล็กมากท่านผู้ชมจ๋ามันอยู่ไกล ดูสิซูมมาขนาดนี้แล้วนะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ซูมระดับ10ท่านผู้ชมครับ ภาพก็จะแตกอะเนาะเพราะกล้องเราไม่ได้กล้องมาตรฐาน เนี่ยซูมระดับ10ซูมระดับ1ซูมระดับ2 นี่ซูมมาใกล้ๆหน่อย นี่ซูมระดับ 4 ท่านผู้ชม ภาพก็จะพร่ามัวเนาะ ซูมระดับ 2 ก็โอเคพอดูได้ นกอยู่กลางลำแม่น้ำ กลางทำนบน้ำกลางป่า ดูสิเป็นฝูงเลยท่านผู้ชม สวยสวยมันไกลเนาะ ที่จริงอยากเห็นตอนเขาบิน มาเหนือ ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนเนาะแต่เขาก็ไม่ได้บินเขาอยู่ในกลางลำน้ำเลย ตรงกึ่งกลางระหว่างน้ำเลยนะ เสียงอีการ้อง ดูสิ เงียบสงัดมากเลยท่านผู้ชมจ้า เนี่ยรอบนี้มีแต่ป่า แต่แห้งแล้ง เสียดายเนาะเราจับภาพกล้องเรามันไม่ได้ใกล้เหมือนกับพี่ๆมือกล้องมืออาชีพของเขาเนาะ ถ้าเป็นเขาระดับมืออาชีพเขาคงจะซูมได้ภาพที่สวยงามแล้วก็ใกล้ทีเดียว เนี่ยซูมระดับ 10 มันก็เป็นภาพแตก นะครับเพราะกล้องเรามันไม่ได้กล้อง ระดับคนมืออาชีพเนาะ เนี่ยดูสิสวยงาม ไกลไกล อยากเห็นใกล้ๆจังเนาะ เขาไม่ตื่นตกใจหรอกเพราะมันอยู่ไกลมาก 30 เมตร 40 เมตรนู่นเลย ระยะทางระยะที่ สายตามองไปนะถึงอยู่แล้วแหละ มัน กินตาเราด้วยมองไปกลางลำน้ำนะ เงียบจริงๆนะท่านผู้ชมเนาะเงียบสงัดเลย ดูสิเนี่ยรอบริมตลิ่ง น้ำ แต่น้ำจะเป็นสีขุ่นมากเนื่องจากมันเป็นกับดินด้วยมัน น้ำดินหนุนรถ ทางนู้นจะเป็น ถนนครับ วิ่งเลาะฝั่ง สันเขื่อนสันน้ำทำนบน่ะเป็นเส้นทางเข้าไปสู่หมู่บ้าน หนองคูใหญ่นะครับ นกเขาไม่ตื่นเลยนะ เขานิ่งเลยเขาแหวกว่ายอยู่นู่นเลยเป็นกลุ่มๆอยากรู้จังนกอะไรเนาะ แต่เรานกเป็ดน้ำก็ไม่ใช่ เราก็ไม่รู้จักหรอกเนาะเพราะมัน ไกลเหลือเกิน โอเคท่านผู้ชมคงจะมีความสามารถ เก็บภาพได้ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ เนาะอากาศร้อนมากอีสานตอนนี้37องศาแล้วนะประมาณ11 นาฬิกา 10 นาฬิกากว่าๆใกล้จะ 11 นาฬิกาแล้วของวันนี้เดือนมีนาคม วันที่ 7นะครับวันนี้นะ เป็นบรรยากาศที่ ร้อนทีเดียว ครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ สวัสดีครับ นกน่ะนั่นน่ะ มันลอยมาใกล้ๆแล้ว เป็นฝูงเลยเนาะโอ้ย เยอะจริงๆก็น่าจะมาเราะริมตลิ่งนะท่านผู้ชมเนาะถ้ามาเราะริมตลิ่งคงจะได้เก็บบรรยากาศได้อย่างใกล้ชิดแล้วก็สวยงามทีเดียวนี่มันอยู่ไกลมากนะเนาะ เสียดายสวยงามทีเดียวมันนกน่ะ เสียงเขาร้องมันการเป็นช่วงๆ ลมมันพัด มันไกลเกินนะสินี่เสียดาย บินแล้ว บินแล้ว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 นู่นน่ะ โอ้ บินแล้วบินแล้วนู่นนู่นนู่นบินไปนู่นแล้วนู่น โอ้ นู่นบินไปนู่นแล้ว โอ้ บินไปทางไกลนู่นน่ะ ทางนู่นเนี่ย ลิบๆนู่นน่ะไปแล้ว ถ้ามันตกจำก็บินไปเป็นฝูงเลยนู่นน่ะ แต่มันไปยิ่งไกล นู่น โอเคท่านผู้ชม เห็นตอนมันบินแล้วก็สมใจแล้วล่ะเนาะ